วันนี้ก็อยู่กับเกม มังกร นินจาเต่า อะไรก็ไม่รู้ ขอแนะนำครับเกมนี้
แต่ผม
ถ้าใครอยากโหลดต้องใช้ iPad นะครับ แต่ถ้าโทรศัพท์ใครมีพื้นที่เยอะ โคตรเยอะแล้วครับ โหลดได้เลย เกมนี้ฮะ
ครับ
สนุกนะ แต่พวกผมไม่ค่อยได้เล่นเลย เพิ่งมาได้มาเล่นเนี่ยฮะเล่นเพิ่งเล่นเล่นมาสองสามครั้งเอง นี่ครับเด็กจับการ์ดอะอันไหน การ์ดไหนดิ อืม
อืม โอ้โหเขาเกือบได้แล้วครับ
ไม่น่าเลย นี่ครับ ก็วันนี้อยู่กับเกมมังกรหยกแล้วครับ
ผม กดผิด
ที่เราอ่านไม่เป็น เพราะว่าผมอ่านไม่เป็น
เดี๋ยวผมกากมากครับ ด่านนี้ผมไม่เคยผ่านเลย วันนี้ผมจะผ่านเป้าผมก็ไม่รู้
ก็ว่างั้นนะครับ นี่นะครับ ก็คือเกมมังกรนะครับ ตัวที่น้องการ์ตูนเขาได้เล่นอีกแล้ว แล้วผมตากล้องไม่เคยได้เล่นเลย เพราะผมเป็นตากล้อง ต่อย ถีบหน้า เออ ถีบ ถีบหน้า เป็นไงล่ะ โอ้ย ไม่เคยผ่านเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ เดี๋ยว ช่วยกด Subscribe พวกเกมไหมครับ
หืม
แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็เกมนี้ด้วย ผมซึ่งกากมากครับ ผมไม่ได้เก่งแบบใคร เห็นไหมครับ ผมกาก ผมต้องลาไปก่อน เพราะผมจะตายแล้ว
เล่นให้จบตาดีครับ
แอะ ไม่ วาริโอซ่า จ้าจ้า เอือ เดี๋ยวผมก็จะตายแล้ว ไม่ต้องกลัว ผมตายเร็วอยู่แล้ว อืม ผมเล่นหนักครับ
แหลกเลย
แอะไปแล้ว บ๊ายบาย
วันนี้ก็บ๊ายบายครับ